เอาละครับวันนี้เราอยู่ที่ริมกำแพง วันนี้เราจะให้เจ้าควายวิ่งบนกำแพงนี้นะฮะมันสามารถ วิ่งได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าไอ้เจ้าควาย ตัวนี้ของเรา มันจะสามารถเดินบนกำแพงไปจนถึง สุดทางได้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาลองพิสูจน์กัน อ้าวไปเลย ไปเลยโอ้ยไม่น่ารอดนะครับเรียบร้อย เส้นทางมันแคบเกินไปนะฮะ เส้นทางมันแคบเกินไปไม่สามารถเดินได้ เส้นทางแคบมาก เจ้าควายเลยไม่สามารถวิ่งได้ สุดแล้วโอ้ ไปได้เปล่าไปได้ไหม เรียบร้อยหงายท้อง นี่ควายของเรา เอาใส่ตรงนี้ไปเลยให้เจ้าไปอยู่ในนี้เลย ไปไปกินหญ้ามีหญ้าให้เจ้ากินนะ เจ้านี้ดุจังเลยนะเจ้าควายนี่เจ้ากินหญ้าไหมเนี่ยมีหญ้ามีผักบุ้งด้วย เจ้ากินผักบุ้งไหม เอากินกิน กินผักบุ้งไปเลย แงบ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 กินไป วันนี้ข้าไม่มีหญ้าให้เจ้ากิน เจ้าต้องกินผักบุ้งไป อร่อยไหมล่ะ อร่อยไหมล่ะ นี่ผักอะไรเนี่ย อ่ากินกินกิน งับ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  งับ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  นี่มีผักเยอะแยะเลยเจ้าต้องกินผักเจ้ากินหญ้าอย่างเดียวไม่ได้นะ เจ้าต้องกินผักด้วยเจ้าจะได้แข็งแรง เจ้าจะได้วิ่งสู้กับเขาได้ โอ้เจ้าเอาแต่ร้องอย่างเดียวไม่ได้นะ พอแล้วงั้นพอแล้วนะ กินให้อิ่มแล้วกันไหนเจอกันใหม่นะครับ